สวัสดีครับ ผมสุรชัยลีสุจริตกุลนะครับจากทาง Enterprise ไอ ที Pro นะครับวันนี้เนี่ยผมมาอยู่ที่ เอช พี อี Aruba นะฮะเพื่อที่จะมาแชร์ข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการทางด้าน network นะครับและวันนี้เองเนี่ยผมอยู่กับทางคุณสุรชัยชัยรางกิจรัตน์นะครับหรือพี่เล็กนะฮะซึ่งเป็น System Engineer Manager ของทาง เอช พี อี Aruba สวัสดีครับพี่เล็กครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ต้องขอบคุณนะที่ให้เข้ามาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่องของ
ยินดีมากเลยครับ
วันนี้นะฮะเราจะไปพูดถึงเรื่องของการบริหารจัดการ network กันนะครับซึ่งการบริหารจัดการ
อืม
network โดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยมันมีความสลับซับซ้อนในเรื่องของทั้งเวลาค่าใช้จ่ายเรื่องของการ invest ต่างๆนะครับ
ครับ
ก็เลยอยากจะมาพูดคุยกันตรงนี้นะครับ
ครับ
ปัจจุบันนี้เขาใช้กันมากเลยในเรื่องของตัวบริหารจัดการแบบเดิมๆอยู่ตรงนี้พี่เล็กมองยังไงบ้างฮะ
อืม ก็จริงๆ ระบบบริหารจัดการแบบเดิมๆเนี่ยมันมี
ครับ
มันมีวิธีการที่เป็น step ที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับสำหรับในแต่ละขั้นตอนว่าจะทำยังไงให้ระบบของเราเนี่ยสามารถที่จะขึ้นมาทำงานได้
ฮะ ครับผม
แล้วก็มีการบริหารจัดการที่ถูกต้องนะครับ
ครับ
step เนี่ยมันจริงๆมันมีหลายขั้นตอน แต่ว่าถ้าเราเอามาจัดกลุ่มให้ชัดๆเนี่ย
ครับ
step ที่หนึ่งนะครับแน่นอนก็คือว่าทำยังไงให้ตัวอุปกรณ์เนี่ยมันอยู่ในระบบ
อืม ครับ
นะครับก็คือการนำเข้าอุปกรณ์ ถ้าตามศัพท์เทคนิคเนี่ยเราเรียกว่าการ onboard อุปกรณ์เข้ามานะครับ
อืม
ซึ่งไอ้การ onboard เนี่ยบางทีเราจะเห็นว่าจริงๆมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรหรือเปล่า เพราะว่าคนที่มาติดตั้งระบบให้เราเนี่ยเขาก็แค่เอาอุปกรณ์มาเชื่อมต่อกัน
ครับ ครับผม
ปลั๊กเข้าระบบ มีคนเดินสายไว้เรียบร้อยมาปลั๊กปลั๊กเข้าระบบทุกอย่างจบนะครับแต่จริงๆทราบไหมครับว่าไอ้ก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาเซตกันมาเป็นเดือน
อืม ฮะ อืม โอ้โห
กว่าที่จะทำให้อุปกรณ์มันเข้าสู่ระบบได้นะครับคนที่เป็น
อืม
เอส ไอ เป็น System Integrator เนี่ย
ครับ
จะทราบดีว่าระบบหนึ่งระบบบางทีใช้ Engineer ห้าหก คน
อืม
แล้วก็เซตกันเป็นเดือนๆ
ครับ
อย่างเร็วมี สองสาม อาทิตย์
ครับ
กว่าจะระบบมันจะขึ้น
อืมที่พี่เล็กได้พูดถึงในเรื่องของการบริหารจัดการ network แบบเดิมๆเนี่ยผมพบว่ามันมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างแบบค่อนข้างเสียเวลา
ครับ อืม
ในแง่ของการบริหารจัดการเนี่ยเราจะใช้ระยะเวลานานมากในการขึ้นระบบ on onboard ของระบบ
ครับ ครับ
นะครับยังไม่รวมเรื่องของการมอนิเตอร์รวมทั้งต่างๆนะครับ
อืม
มันก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่าธุรกิจมันรอไม่ได้แล้วนะครับ
เชื่อไหมครับว่าไอ้ที่ที่ผมเล่าไปเมื่อสักครู่เนี่ย
ครับ ฮะ
เราทำแบบนี้กันมาเป็นโหยี่สิบสามสิบปีนะ
โอ้โหครับผม
นะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่ได้พูดถึงเรื่อง network เนี่ย
ฮะ
เราพูดว่าส่วนอย่างอื่นๆนะครับ อย่างเช่นเซิร์ฟเวอร์
ครับผม
นะครับหรือ storage หลายๆคนคุ้นกับการที่มีเซิร์ฟเวอร์แบบที่เป็น service อยู่บนคลาวด์
ฮะ
หลายๆคนเริ่มคุ้นกับแอปพลิเคชันที่เราให้ storage อยู่บนคลาวด์
ครับ
นะครับแต่กลายเป็นว่าระบบ network เนี่ย
อืม
พอเราพูดถึงเรื่อง Network Service ที่อยู่บนคลาวด์เนี่ยหลายคนยังไม่รู้จัก
ฮะ ครับ
ยังไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรครับ
ครับผมมันจึงเป็นที่มาของเรื่องของการบริหารจัดการ network ผ่านทางคลาวด์
ใช่ครับ
เขาบอกว่าเรื่องของการบริหารจัดการ network ผ่านทางคลาวด์เนี่ยมันให้ความง่ายในการทำงาน
ใช่ครับ
แล้วก็ประหยัดเรื่องของเวลา
อืม
นะครับประหยัดเรื่องของเวลาต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริหารจัดการเองการติดตั้งมันง่ายหมดเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยบางที
ครับ อืม
ในสำนักงานสาขาต่างๆเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องมีเจ้าหน้าที่ ไอ ที ที่มี skill แบบโหระดับ Certified
ครับ
แค่คนธรรมดานะฮะเข้าไปปลักระบบก็ทำงานได้แล้วขึ้นได้แล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็ให้
อ่า
manage จากทางศูนย์กลางสำนักงานใหญ่ก็จัดการได้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ
อย่างเช่นผมยกตัวอย่างระบบเครือข่ายในโรงพยาบาล
ฮะ
หลายคนอยากจะทราบว่าบุคลากรของโรงพยาบาลเนี่ยตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนในพื้นที่ถูกไหมครับ
บางทีอาจจะไปอยู่ที่จุดที่เป็น canteen บ้าง หรือว่าจะไปอยู่จุดที่เป็นเอ่อถ้าเป็นโรงพยาบาลอาจจะเป็นแบบพวกตรงจุดผู้ป่วยหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ
อ่า ใช่ อะไรใช่จะได้จะได้ทราบนะครับ
ครับผม
รวมไปถึงในอนาคตเรายังพูดถึงว่าอุปกรณ์ต่างๆ ที่ไม่ใช่อุปกรณ์ระบบนะครับ อย่างเช่นในโรงพยาบาลเนี่ยพวกรถเข็นผู้ป่วย
ครับ อืม
มันอยู่ที่ไหน
อ๋อเราสามารถเพิ่มขนาดนั้นได้เลย
อ่าเพราะฉะนั้นพวกนี้คือ service ที่เรามองว่าเป็นเหมือนเป็น
ครับ
service เพิ่มบนระบบ network
ครับ
นะครับ พวกนี้จริงๆแล้วแต่ก่อนมันแยกระบบกันหมดเลย
โอ้โห
นะครับ แต่ว่าตัว Network Service Platform ที่เรียกว่าเป็น Cloud Service Platform เนี่ย
ครับ
จะเป็นตัวที่ทำให้ไอ้พวกนี้มันเข้ามาเป็นระบบเดียวกัน
แสดงว่ามันสามารถที่จะ
แล้วก็เข้าใกล้กันมากขึ้น
เชื่อมในแง่ของตัวที่เป็นอุปกรณ์ ไอ ที เรื่องของ service อื่น ๆที่อาจจะไม่ใช่
ใช่ครับ
ไอ ที จ๋าๆนะครับมารวมอย่างที่บอกไปเรื่องของ
อย่างเดียวครับ
ไอ โอ ที
ใช่ครับ
เข้ามา manage รวมกัน
ใช่ครับ
ก็ดูผ่านหน้าจอเดียวเลย
ใช่ใช่ครับ
นะครับ ใน concept นี้เนี่ย Aruba นะครับ
อืม
ก็มี
ใช่ครับ
นะครับที่ชื่อว่า Aruba Central
ครับ
นะฮะ
จริงๆตัว Aruba Central เนี่ยไม่ไม่ได้เป็นซอฟต์แวร์ใหม่สำหรับ
ครับผม
Aruba
ครับผม
นะครับ เรามีตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้มานานมากแล้ว เกิน ห้า ปีแล้วนะครับ
อืม
แต่ว่า Aruba Central เนี่ยเราพัฒนาความสามารถขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
ครับผม ฮะ
จนกระทั่งเวอร์ชันปัจจุบันเนี่ยตอนนี้เรามีความสามารถใหม่ๆเต็มไปหมดเลย
ครับผม
นะครับ ก็เลยเดี๋ยววันนี้มาคุยกันดีกว่านะครับ
นะ ซึ่งจริง ๆ แล้วผมเองก็ได้มีโอกาสทดลองใช้งานนะครับ ตอนแรกก็ยังรู้สึกว่า โอ๊ะมันจะเป็นยังไงนะฮะ
อืมเป็นไงบ้างฮะ
จากการที่ผมเอาตัว เอ พี ก็คือ Access Point ในสำหรับที่เป็นตัวสาขา
ครับ อืม
ผมก็เข้าใจว่าอาจจะต้องติดตั้งใช้เวลา ถ้าเป็นแบบเดิมเนี่ยอาจจะใช้เวลานานนะฮะ
ครับ อืม
กว่าจะติดตั้งกว่าจะให้มันทำงานหรือว่า config นู่นนี่นั่นเนี่ยมันต้องใช้เวลานาน
อืม ครับ
ปรากฏว่าผมเอาเข้าไปปุ๊บ แล้วผมก็มี Account นะครับ ขอ Account Aruba Central เข้ามาปุ๊บ เจอ แล้วก็ให้มันทำงานได้เลย จากนั้นเนี่ยผมก็เอาตัวตัว
อืม
เอ พี เนี่ยให้มันเข้าระบบนะฮะ
อืม
โดยวิธีการง่ายๆผ่านทางอุปกรณ์มือถือนี่นะฮะ
ใช่ครับ ก็มีกันเกือบทุกคนแล้วนะเดี๋ยวนี้
เราโหลดตัว ใช่ครับ ก็โหลด Android อ่าโหลดตัวที่เป็นซอฟต์แวร์เข้ามา
นะครับ อืม
จากนั้นเนี่ยผมก็ทำการ Register
อืม
ใช้เวลาแค่ สิบ นาทีไม่เกินนี้นะครับ
ตอนขั้นตอน Register เนี่ยคุณโป้คิดว่าคนที่จะ
ครับ
Register ตัวระบบเอาอุปกรณ์เข้าไปเนี่ย
นะ ครับ
คือจำเป็นจะต้องแบบรู้พื้นฐานระบบ network ไหมครับ
โอ้โห ไม่จำเป็นนะฮะ
อืม
เพราะว่าในตัวนี้เขาจะมีคล้ายๆเป็นเมนูให้ดู
อืม
จะต้องทำยังไง step แรกทำยังไง step สองทำยังไง
ครับ
เราแค่ทำตามที่เขาบอกในนั้น
อืม
ขึ้นแล้วครับระบบ on เลย
ครับ อืม
นะฮะ อันนี้คือความง่ายของการที่เราจะเอาระบบเนี่ยเข้ามาสู่ในตัวที่เป็นตัว Account
ใช่ครับ
นะครับ ซึ่งก็ทราบมาว่านอกจากจะ manage ในเรื่องของตัวอุปกรณ์ อย่างทั้งอุปกรณ์ Network ไม่ว่าจะเป็น Access Point Switch Gateway อย่างที่กล่าวไปแล้วนะครับ
ครับ ครับ
มันสามารถที่จะทำการ Manage หรือว่าจัดการในส่วนของที่เป็น value add
อืม
อย่างเช่นพวก Service ต่างๆในแง่ของ
ครับ
Guest Wi-Fi
ครับ
ในแง่เรื่องของการทำ Presence Analytics อะไรพวกนี้
อืม ครับ
ตรงนี้เนี่ยก็คือเขาสามารถทำได้
ใช่ครับอย่างเช่น
แล้วก็จะมี Service ต่างๆ เพิ่มมากขึ้น
ใช่ครับอย่างเช่นไอตัว
ใช่ไหมครับ
Guest Wi-Fi ที่ว่าเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ครับผม
ก็คือว่าแต่ก่อนเนี่ยเราต้องมีตัวเครื่องแม่ข่ายเครื่องหนึ่ง
ฮะ
ที่เอาไว้เก็บรายชื่อของคนที่จะเข้าสู่ระบบของเรา
ครับ
นะครับ อย่างเช่นถ้าเป็น network ภายในสำนักงานเนี่ยก็ต้องมีพวก
ครับผม
Microsoft Active Directory
อืม
หรือหลายคนอาจจะมี Radius Server อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ก็ต้องมีแยกบนตัว Central ของเราเนี่ยมี Service ที่เป็นตัว User Management Service บนระบบ Cloud ให้เรียบร้อย
ครับผม
นะครับรวมไปถึงระบบ Guest นะครับก็ไม่ต้องไปมีเซิร์ฟเวอร์แยกแล้วก็คือบนระบบ Cloud ก็มี Guest ด้วยเช่นเดียวกัน
ฮะ
นะครับซึ่งแต่ก่อนนี้หลายคนที่เป็น System Integrator
ฮะ
หรือเคยทำงาน Network มาสักพักหนึ่งเนี่ยจะเข้าใจว่าโอ้โหยาก
มันยากค่อนข้างวุ่นวายด้วย
นะครับ อุปกรณ์แต่ละตัวจะต้องเซตแยกกันทั้งหมด
ครับ
นะครับแล้วก็ทำงานแตกต่างกันนะครับทีนี้แต่ถ้าเราพูดกันเอาแบบพื้นฐานก่อนนะครับว่าถ้าเราจะ
อืม ครับ
set up ตัวระบบ Wireless ระบบเครือข่ายไร้สายสักระบบหนึ่งเนี่ย
อืม
เราจะเซตอะไรกันบ้าง
ฮะ
นะครับก็เวลาที่เราทำเนี่ยเราก็กำหนดตัวชื่อตัว เอส เอส ไอ ดี นะครับว่าเราอยากจะให้ เอส เอส ไอ ดี เนี่ยมันชื่ออะไร ก็ตั้งง่ายๆครับหรือว่าตามแต่ละองค์กรเนี่ยต้องการชื่อ เอส เอส ไอ ดี ในลักษณะก็เลือกได้เลย เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาเลือกว่า เอส เอส ไอ ดี ที่ว่านี้มันจะไปอยู่บนระบบเครือข่ายอะไร ซึ่งไอตัวชื่อเนี้ยจริงๆมันเรียกเทคนิคมันเรียกว่า วี แลน
อืม
แต่ถ้าองค์กรหลาย ๆ ที่เนี่ยมันไม่ได้มี network ที่ซับซ้อน
ฮะ
ก็ วี แลน เราก็เอาตัว default ที่มันอยู่ตัวที่เขาเซตมาให้แล้วก็ใส่เข้าไปเลย
ครับ
เสร็จแล้วเราก็มาเลือกครับว่ามันจะมีการเข้ารหัสโทษครับ มีการตรวจสอบสิทธิก่อนจะเข้าระบบแบบไหน
อืม
เช่น ถ้าเป็นทั่ว ๆ ไปอย่างเช่นตามบ้านหรือว่าตามออฟฟิศขนาดเล็กเนี่ยเราจะใช้เป็นแบบที่เรียกว่ากำหนดเป็นรหัสผ่านเป็น password ใช่ไหมครับ
ฮะ
ตัวนี้เราเรียกว่า pre-share key
อ๋อ
เราก็กำหนดตัว key ใส่เข้าไปเลย
ครับ
ถ้าเราต้องการแบบที่เป็น username password นะครับ เราก็ไปเรียกมันเป็น ดับเบิลยู พี เอ สอง ที่เป็น enterprise ตัวนี้จะเป็น username password อันนี้เราเลือกได้
อืม อืม
นะครับ พอเรากำหนดตัวที่เป็นวิธีการที่จะให้ user เข้ามานะครับ เรียบร้อยเนี่ยเราก็ไปกำหนดต่อครับว่าเข้ามาแล้วเนี่ยเขาจะได้สิทธิในการเข้าใช้ระบบเนี่ยมากขนาดไหน
อืม
ถ้าแบบเข้าได้ทุกอย่างเลยเราก็เรียกว่าเป็น
ครับ
unrestrict
อ๋อ
แต่ถ้าเราต้องการจะแบ่งกลุ่มว่า user แต่ละคนเนี่ยมีสิทธิในการเข้าระบบเครือข่ายได้ขนาดไหน เราก็มากำหนดเป็นแบบ role based
อืม
role ก็คือสิทธิของ user แต่ละคน
ครับ
ถ้าเราต้องการจะบอกว่าไม่กำหนด role แต่ว่าให้ policy เนี่ยไปอยู่กับ network เราก็ไปกำหนด network base นะครับผมแนะนำว่าเบื้องต้นเนี่ยถ้ายังไม่ทราบว่าจะกำหนดแบบไหนเนี่ย
ฮะ
เราก็เอาเป็น unrestrict ไปก่อน
ให้เข้าได้กันก่อน
ให้เข้าไปก่อนคือเหมือนกับเราจะได้มีระบบพื้นฐาน
ครับผม อ่า
แต่ว่าในอนาคตเราสามารถ set up มันเป็น role base เป็น network base ได้ด้วย
ครับ
พอเราสร้างเสร็จเนี่ยไอสิ่งที่เราสร้างมันจะอยู่ในระดับที่เรียกว่าเป็นกรุ๊ป
ครับผม
ซึ่งตัวกรุ๊ปเนี่ยอุปกรณ์ที่อยู่ในกรุ๊ปทุกชิ้น
ครับ
จะได้รับ config ในแบบเดียวกัน
สมมุติว่าผมมี access point เนี่ยประมาณสัก ยี่สิบ ตัว อยู่ในที่สาขาต่างๆผมอยากจะใช้เขาเรียกว่าค่าต่างๆ
ครับ
ให้เหมือนกันหมด
ครับ
ตรงนี้เนี่ยเดิมที่
ก็สร้างที่กลุ่มครั้งเดียว
สร้างที่กลุ่มครั้งเดียว แล้วก็เอาตัว device เนี่ยหย่อนลงไปโยนเข้าไปในกลุ่ม
โยนเข้าไปในกลุ่ม ใช่ครับ
เขาจะได้เลย
ใช่ครับ
โอ้โห นี่คือความง่ายเลยนะ
อ่างั้นจริงๆ นอกจากความง่ายเนี่ย
ครับ
ประเด็นก็คือว่ามันจะไม่ผิด
ไม่ผิดด้วย
เพราะถ้าเราทำทีละตัวลองนึกภาพว่า
อาจจะมีผิดพลาดนะ
ผมจะมากำหนด เอส เอส ไอ ดี เสร็จใช่ไหมครับ
ครับ
ผมต้องมากำหนด password ให้มัน
เออใช่
แล้วเราจะกำหนด password ทุกสาขาเหมือนกันไหม
อืม
อืมถ้ามันเหมือนกันเวลาที่ผมจะแก้ ผมต้องแก้ทุกตัวนะ
อือหือ
แล้วแก้ให้เหมือนกัน
ครับ
นึกออกไหมครับ
นึกออกเลยครับ
อ่าเพราะฉะนั้นพอเราทำครั้งเดียวเนี่ยก็คือมันจะไม่ผิด แล้วก็เมนูที่ให้ดูเมื่อสักครู่นี้เนี่ยจะเห็นว่าเราทำได้หลากหลาย
ครับ
เราจะเอาแบบง่ายๆ เป็นแบบ password อย่างเดียว
อืม
หรือในอนาคตเราต้องการเป็น username password
ฮะ
นะครับ หลายคนอาจจะคุ้นว่าชื่อที่เราเรียกว่า .x .x อ่ะก็ทำได้แบบเดียวกันบนเมนูในลักษณะเดียวกัน
ครับผม อืม
ทีนี้อันนี้คือส่วนที่เป็นตัว wireless
ครับผม
นะครับ ถ้าเราต้องการส่วนที่เป็นตัว wireline คือพวกตัว switch
พวกสวิตช์ต่างๆ
แบบเดียวกัน
ก็ทำได้เหมือนกัน
ก็คือเราทำที่ระดับกรุ๊ปเหมือนกัน
ใช่ครับ
พอเราทำเสร็จปุ๊บ เราจะ config อะไรล่ะครับบนตัว switch
ฮะ
เราต้องการ config เรื่อง วี แลน config เรื่อง
อืม
port ก็ config เข้าไป
ครับ ก็จัดการทีเดียว
เสร็จแล้ว เราก็เอาตัวสวิตช์โยนเข้าไปในกรุ๊ป
โยนเข้าไปหมด หลักการเดียวกับเรื่องของการ
จะเหมือนกัน หลักการเดียวกัน
ทำ wireless
ใช่ครับ
แล้วก็ใช้หน้าจอเดียวกันนี้ด้วย
ใช่ครับ
นะครับผมโอ้โห
แล้วก็จะบอกว่านอกเหนือไปจากแค่ wireless แล้วก็ตัว switch
ครับ
อุปกรณ์ที่ผู้ใช้งานส่วนใหญ่ แล้วก็ผู้ดูแลระบบส่วนใหญ่ก่อนหน้านี้
อืม
จะกลัวกัน
ทำไมฮะ
ก็คือมันค่อนข้างซับซ้อน config ก็ยากเข้าใจก็ยาก
อ๋อ ครับ
อุปกรณ์พวกนี้เราเรียกว่า router
อืม
router ที่ผมพูดถึงไม่ใช่ เอ ดี เอส แอล router ที่ใช้ตามบ้าน
อืม
ไม่ใช่ broadband router ตามบ้านที่ที่ผู้ให้บริการเขาแถมมานะครับ
ฮะ อืม
ไอตัว router ที่ว่าคือ router ที่สาขา
อืม
มันแต่ก่อนเซ็ตยากมากแทบจะเรียกได้ว่าคนที่เคยดูแลระบบเครือข่ายสาขา
ฮะ
ที่จะรู้จักตัวเราเตอร์เอ่อรู้จักแค่พวกตัวสวิตช์เนี่ยไป
ครับผม
manage ตัวเราเตอร์บางทีทำไม่ได้
มันคนละ skill
มันคนละ skill กัน แต่ตอนนี้เรา
แล้วมันยากด้วย
manage ผ่านระบบเดียวกัน
ใช้หลักการเดียวกันเลย
ใช้หลักการเดียวกันเลย
ตั้งค่าอะไรเรียบร้อยก่อน
ครับ แล้วก็โยนเข้าไปในกลุ่ม
แล้วก็ โยนเข้าไปในกลุ่ม นี่คือความง่ายที่เกิดขึ้นในการบริหารจัดการตัวอุปกรณ์นะครับผม
ใช่ครับ
นี่คือสิ่งที่ Aruba Central ทำได้
ใช่ครับ
นะครับ เอาล่ะครับ ทีนี้ในส่วนของเห็นบอกว่ามันไม่ใช่แค่บริหารจัดการในเรื่องของตัวที่เป็นตัวอุปกรณ์อย่างเดียว
อุปกรณ์ ครับ
มีการบริหารจัดการในแง่ของ service ต่างๆด้วย
ใช่ครับก็คือว่าเมื่อกี้นี้เนี่ยเราพูดไปถึงว่า
นะครับ
set ตัว network เอาอุปกรณ์เข้านะครับเรามา
ครับผม
set network พื้นฐาน ไม่ว่าจะเป็นระบบระดับที่เป็นพวกชื่อ
อืม ฮะ
config ของตัวอุปกรณ์พื้นฐาน
ครับผม
ทีนี้แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยเวลาที่เราจะให้ user เข้ามาใช้งานระบบ
อืม
แล้วก็เอาอุปกรณ์ต่างๆ เข้ามาในระบบเนี่ยแต่ก่อนเราจะมีนโยบายพิเศษ
อืม
นะครับ เราเรียกระบบนี้ว่า policy ที่ดีที่สุดก็คือ no policy นะครับ
ไม่มีเลย
ก็คือเอาเข้ามาเลย
ใครๆก็เข้ามาได้
ใครอยากจะใช้ก็เสียบเลย
จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ต้องบอกต้องเรียนคุณผู้ชมอย่างนี้นะว่า ปัจจุบันเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีข้อกำหนดต่างๆ เข้ามา
จริงๆ เรามีพรบ
ใช่ครับ
ข้อมูลข่าวสารใช่ไหมครับข้อมูลเอ่อพรบคอมพิวเตอร์
ครับผม คอมพิวเตอร์เขาก็จะ track ต่างๆ ว่าเฮ้ยคุณมีระบบ security เพียงพอไหม
ครับ
รวมไปถึงเรื่องของเดี๋ยวจะมี พี ดี พี เอ ในอนาคต
ใช่
และพรุ่งนี้ถ้าหลุดไปเนี่ยองค์กรเสียหาย
เราต้องเก็บข้อมูล เวลาที่มีการร้องขอเนี่ยต้องให้เขา
แต่ว่า แต่ว่าเวลาจัดการพวกเนี้ยอย่างที่พี่เล็กบอกมันยากเสียเหลือเกิน
นะครับ
เขาก็เลยไม่ทำกันไงฮะ
ใช่ เพราะแต่ก่อนนี้เนี่ย
ครับ
คนที่ดูแลระบบจะค่อนข้างกลัวว่า ถ้าคนที่เข้ามาใช้เนี่ยเอาอุปกรณ์มาเชื่อมต่อแล้ว ใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้จะโดนว่า
จะมีปัญหา
จะโดนตำหนิโดนด่า
ก็เลยไม่ต้องมี policy เลยแต่พอไม่มี
ง่ายดีใครเข้าก็ได้
policy ปุ๊บเนี่ย ส่วนการธุรกิจบริษัทมีปัญหาละ
อืม
มีความเสี่ยงละ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยแต่ก่อนอุปกรณ์ที่เข้ามาบนระบบ
อือฮึ
ส่วนใหญ่เราจะรู้ว่ามันเป็นแค่พวกคอมพิวเตอร์ ก็คือโน้ตบุ๊กอย่างมาก
อืม ฮะ
แต่เดี๋ยวนี้อุปกรณ์ทุกชิ้นเนี่ยต้องการจะเข้าสู่ระบบครับสำหรับวิธีการสร้าง User นะครับที่จะเข้ามาใช้งานในระบบเนี่ยอย่างแรกเราก็มาเลือกตัวเซิร์ฟเวอร์ที่อยู่บนตัว Cloud เราว่าเราจะเอาตัว User เนี่ยเอาไว้ที่ไหนนะครับในที่นี้เนี่ยเราก็ใช้เซิร์ฟเวอร์เป็นตัว internal ก็คือเซิร์ฟเวอร์ที่อยู่บน Cloud
อือฮึ
พอเราเลือกเข้าไปเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็ไปกดว่าเราต้องการจะสร้าง User จะเป็น User ชื่ออะไร เมื่อกี้นี้เนี่ยตอนที่เล่าเรื่องของการสร้าง
ฮะ
เอส เอส ไอ ดี เนี่ยจำได้ไหมครับ ผมบอกว่ามันมีการสร้างด้วยว่าจะให้เขาเนี่ยได้สิทธิตาม user role
อืม
ซึ่งตรงนี้เราสามารถกำหนดได้ครับว่าเราจะให้ user role ของของคนนี้เป็น user role อะไร
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นพอเรากำหนด user role ที่แตกต่างกัน เวลาที่เขาเข้าใช้งาน network เนี่ยเขาก็จะได้สิทธิในการเข้าใช้งาน network ที่แตกต่างกัน ก็คืออยู่ในขั้นตอนนี้
อืม ครับผม
แต่ว่าถ้าสมมุติเราบอกว่าเป็น unrestrict แบบที่เราพูดตอนแรก ก็เราก็สร้าง user role อะไรก็ได้ครับง่ายๆ เช่น อาจจะเป็น employee หมายถึงพนักงานของบริษัท
ครับ
จะเป็น staff เราก็เอาง่ายๆก่อน
อ่าฮะ
แล้วเราก็สร้าง user ขึ้นมา
อืม
เท่านี้เราก็จะมี user แบบที่เป็น internal แล้ว
อืม
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู user แบบที่เป็นพวกอีกแบบหนึ่ง
ครับ
ก็คือ user กลุ่มที่เป็นชั่วคราวก็คือพวก guest
แบบว่าใครที่จะมาใช้
ใช่ครับ อาจจะมีสักคนหนึ่งเข้ามาขอใช้อินเทอร์เน็ต
ฮะ
นะครับ เราก็มาสร้าง user guest กัน
อืม
ก็เหมือนกับเมื่อสักครู่นี้เราก็มาเลือกเมนูที่เป็นตัว guest นะครับ เข้าไปเราก็กำหนดเลยครับว่าตัว user ที่เป็น guest เนี่ยเราจะเอา user guest ในลักษณะเป็นแบบไหน
ครับ
นะครับ ก็มากำหนดชื่อของตัว guest ก็สร้างชื่อนะครับว่าเราจะให้ guest เนี่ยมีชื่อเป็นอะไร
อืม
เราก็ตั้งชื่อเป็น guest หนึ่งหรือว่าบางทีเราจะให้เป็น user friendly หน่อย เราก็ตั้งเป็นชื่อของ guest ไปเลยก็ได้
อ๋อครับผม
นะครับ ตั้งเสร็จเรียบร้อยมากำหนดข้อมูลของ guest ซึ่งอันนี้บางทีสำคัญนะครับ อย่างเช่นจะให้
ฮะ
comply ตามพวกพรบ
อืม
เราอาจจะต้องมีอีเมลเขาอาจจะต้องมีเบอร์โทรศัพท์ของเขา เพื่อจะรู้ว่าตัวตนของเขาคืออะไร
เข้ามาถึงก็ต้องใส่ข้อมูลตามที่เรากำหนด
ใช่ครับ
ชื่ออีเมล เบอร์โทรเบอร์ติดต่ออะไรก็ว่าไปนะครับ
ครับ ครับใช่ครับ แล้วก็สำหรับตัว password เนี่ย
ครับ
บางทีจะอาจจะไม่รู้ว่าจะตั้ง password ในลักษณะไหน เรากดให้ตัว
ฮะ
system มัน generate ตัว password ให้เราได้ด้วย
อืม
เสร็จเรียบร้อยก็มากด enable เพื่อให้ user คนนี้สามารถใช้ตัวระบบนี้ได้
ครับผม
ก็กด generate จบ ทีนี้ step ถัดไปเนี่ยผมว่าบางทีมันเป็น step ที่สำคัญที่สุด แต่ว่าหลาย
ครับผม
ๆ คนเนี่ยอาจจะไม่ได้มองไม่ไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้
ฮะ
ก็คือว่าทำยังไงที่เราจะดูว่าระบบของเราเนี่ยมันยังมีสุขภาพนะครับ health เนี่ยใช้งานได้ดีอยู่หรือเปล่า ใช้งานแล้วเนี่ย
อืม
user เขามีความสุขดีไหม
ครับ
อุปกรณ์แต่ละชิ้นครบถ้วนหรือเปล่า
ฮะ
รวมไปถึงดูว่าวันนี้ตื่นเช้าขึ้นมา ระบบของเรามีอะไรผิดปกติไหม
อืม
นะครับ ก็ตัวนี้คือเรื่องของการ monitor การ manage ตัว network ละ
อ่าฮะ ครับผม
ตัว Aruba Central เนี่ยมีระบบที่ใช้ในการ monitor network เหมือนเหมือนกัน
อืม
นะครับ ทีนี้สิ่งที่แตกต่างไปจากคนอื่นก็คือว่า Central เนี่ยไม่ได้เน้นเฉพาะการ manage ที่ที่ศูนย์กลางที่เดียว
ฮะ
เรา manage ได้ทุกที่เลยนะครับ อย่างในประเทศไทยเนี่ยก็อาจจะ manage ได้ตั้งแต่สาขาทุกๆ สาขา
ครับผม
หน้าจอพื้นฐานของตัว Central เนี่ยหน้าจอแรกมันจะเป็นตัว map คือแผนที่
อ่าฮะ
ที่จะดูว่าตอนนี้เนี่ยอุปกรณ์ของเราเนี่ยมันตั้งอยู่ในที่ไหนบ้าง location ไหนบ้าง
แปลว่า มุ้ยมันสามารถที่จะดูได้เลยใช่ไหมฮะว่า เอ พี ตัวที่หนึ่งอยู่เชียงใหม่ตัวที่สองอยู่อ่าต่างจังหวัดอยู่อะไรก็แล้วแต่
ใช่ครับ ใช่ หรือแม้แต่จะอยู่ในพื้นที่กรุงเทพ
ครับ
จะอยู่สาขาไหน
ก็ได้
จะอยู่ที่ไหน
โอ้โห
นะครับก็เข้าไปดูในแผนที่เลือกสาขาเลือกอะไรได้เลย
อืม
แล้วก็ในแผนที่แต่ละอันเนี่ยเวลาที่เราลากเมาส์ไปเนี่ยเราจะเห็นภาพรวมของตัวระบบ
อืม
นะครับว่าตอนนี้ภาพรวมระบบเป็นยังไงสีเขียวสีแดงนะครับแต่ละสีก็มีความหมายของมันสีเขียวโอเคสีแดงเริ่มมีปัญหาอ่ะพวกนี้ก็ดูได้
ครับ อืม
ทีนี้ในภาพรวมตัวสาขาเนี่ยอย่างแรกที่เราต้องดูก็คือว่าการใช้งานภายในสาขานั้น bandwidth ของการใช้งานในสาขานั้นตอนนี้เป็นยังไงปริมาณการใช้งานข้อมูลภาพรวมในสาขาเป็นยังไง
ฮะ
สมมุติปกติในแต่ละวันเนี่ย network ของเรามีการใช้งานประมาณสักหนึ่ง gig
อืม
สมมุติอยู่ดีๆวันนี้ Data มัน peak ขึ้นไปเป็นสอง gig มันต้องมีปัญหาแล้ว
ต้องวิเคราะห์แล้ว
นะครับหรืออยู่ดีๆมันลดลงไปเหลือสิบ
ครับ
meg มันต้องมีปัญหาแล้ว
อืม
เสร็จเรียบร้อยเรายังมาสามารถดูปริมาณ User ได้ด้วยครับว่าปริมาณผู้ใช้งานที่อยู่ในแต่ละอุปกรณ์แต่ละชิ้นหรือว่าโดยตัวระบบโดยรวมเนี่ยปริมาณ
ครับ
User เป็นยังไง
อืม
นะครับภาพรวม User ทั้งหมดในระบบของเรามีอยู่สามร้อยคนทำไมอยู่ดีๆวันนี้เพิ่มขึ้นมาเป็นห้าร้อย หกร้อยต้องมีปัญหาแน่ๆหรืออยู่ดีๆทำไมมันลดลงเหลือแค่สิบ ยี่สิบต้องมีปัญหาแน่ๆ
อืม
นะครับอันนี้ก็คือการดูภาพรวมในส่วนของ User มันดูได้ด้วยว่าการใช้งานที่เข้ามาเชื่อมแล้วเนี่ย User คนนั้นเขาโอเคอยู่หรือเปล่า
ฮะ
นะครับเขา bandwidth เป็นยังไงเขาเข้ามาใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขามีการใช้พวก web service หรือ service ต่างๆเป็นยังไงบ้างอันนี้ก็ดู detail ลึกลงไปได้เหมือนกัน
ครับ
นะครับทีนี้อันนี้คือการ manage ในระดับเบื้องต้นคือภาพรวมตัวระบบเครือข่าย
ฮะ
เราก็มาดูอุปกรณ์บ้าง
อุปกรณ์
ว่าอุปกรณ์ที่เข้ามาในระบบเนี่ยอุปกรณ์แต่ละชิ้นมันเป็นยังไงนะครับก็เข้ามาดูว่า list ทั้งหมดตัวอุปกรณ์ที่อยู่ในระบบของเราทั้งหมดเนี่ยมันมีอะไรบ้างมีกี่ชิ้น
ครับ
แล้วเราลองเข้าไปดูมันก็จะเห็นว่าอุปกรณ์เนี่ยมันเป็นอุปกรณ์รุ่นไหน นะครับมันเป็น wireless หรือเปล่า หรือมันเป็น switch หรือมันเป็นอะไรก็เลือกเป็นประเภทได้
อืม
เสร็จเรียบร้อยเนี่ยคลิกเข้าไปดูในตัวอุปกรณ์ตัวชิ้นนั้น ก็จะเห็นว่าตัวอุปกรณ์ตัวนั้นเนี่ย character มันเป็นยังไง ใช้เฟิร์มแวร์เป็นเวอร์ชันไหนนะครับหรือ details ของรายละเอียดตัวอุปกรณ์ เช่นเดียวกันถ้าเราไปดูอุปกรณ์ที่เป็นอยู่บนตัวเดียวกันก็คือตัว switch นอกเหนือไปจากตัว wireless นะครับตัว switch เนี่ยก็จะเห็นว่าพอเราเข้าไปดูเนี่ยก็จะบอกว่าตัวอุปกรณ์ตัว switch เนี่ยมันมีรุ่นอะไรอยู่บ้าง นะครับแล้วก็อุปกรณ์แต่ละตัวเนี่ยไปตั้งชื่อให้มันนะครับว่ามันอยู่ตรงไหน พอเราคลิกเข้าไปดูในตัวอุปกรณ์ตัว details ข้างใน นะครับก็จะเห็นรายละเอียดภายในนะครับว่าอุปกรณ์เนี่ยมันข้อมูลเป็นยังไงมันอัพขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่เป็นรุ่นอะไร พวกนี้ก็จะเห็นในหน้าจอได้ทั้งหมดนะครับดูปริมาณตัว bandwidth ที่ตัวอุปกรณ์ตัวนี้ใช้
ฮะ
นะครับว่า bandwidth เป็นยังไง แล้วก็รวมไปถึงถ้ามันเป็นพวกสวิตช์เป็น stack ก็ไปดูได้ว่าข้างในมันเป็นยังไงนะครับ อุปกรณ์ตัวสุดท้ายที่อยากให้ดูก็คือตัว gateway ตัวนี้ก็คือแต่ก่อนเราเรียกว่า router ถูกไหมครับ
ครับ
นะครับก็คือตอนนี้เนี่ยในฝั่งที่เป็น Aruba Central เราเรียกมันว่า gateway
ฮะ
นะครับก็พวกนี้ก็ทำหน้าที่เป็นตัวเชื่อมระหว่างเครือข่ายภายในสาขากับเครือข่ายผู้ให้บริการ
ครับผม
พอเราคลิกเข้าไปดูเนี่ยก็เช่นเดียวกันครับ ข้างในนี้ก็จะบอกเรื่องปริมาณ bandwidth นะครับว่า link WAN ทำงานดีอยู่หรือเปล่า อันนี้ข้างในก็จะมีdetail บอกนะครับ ทีนี้เราก็จบในฝั่งที่เป็นภาพรวมระบบ
ครับ
ในตัวอุปกรณ์นะครับ step สุดท้ายที่อยากให้ดูจริง ๆ ก็คือเรื่องของ User ที่เข้ามาใช้
อ่า
เราก็สามารถดูได้ด้วยว่า User ในระบบของเราเนี่ยมีอยู่กี่คนนะครับ ทีนี้เนี่ยบางทีเวลาที่ระบบมีปัญหาครับคุณโป้
ครับ
มีคนโทรเข้ามา
อืม
เข้ามาที่ตรงผู้ผู้ดูแลระบบ ไอ ที นะครับ ส่วนใหญ่จะมีปัญหาว่าเอ้ยตกลงแล้วเนี่ย user เขามา complain
อ๋อ
ว่าระบบเนี่ยมันช้า
ใช่
มันใช้งานไม่ได้แต่ไม่รู้หรอกว่าปัญหามันคืออะไร
ครับ อืม
เรามาดูบนหน้าจอ Central ครับ พอผมคลิกเข้าไปที่ชื่อคือคือที่ตัว user นะครับ คลิกเข้าไปเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า user คนนี้เนี่ยเวลาที่เขาเข้าเชื่อมเข้ามาในระบบเนี่ยเขาเชื่อมผ่านอุปกรณ์อะไรบ้าง เพราะว่าบางทีเนี่ย user เขาเป็น wireless ถูกไหมครับ
ครับถูกครับ
พอเขาเชื่อมเข้ามาเนี่ยมันก็ผ่านไปที่ตัว access point มันเข้าไปที่ตัว switch แล้วตกลงปัญหาเนี่ยมันเกิดที่ access point มันเกิดที่ switch มันเกิดที่ตัวไหนกันแน่ มันเกิดที่ access point แล้ว หรือไปเกิดที่ switch ตัวที่ หนึ่ง ตัวที่ สอง เราสามารถดูเป็นภาพรวมในระบบทั้งหมดครับ ว่า user คนนี้เนี่ยเวลาที่เข้ามาเนี่ยเขาเข้ามาที่ตัวอุปกรณ์ตัวไหนบ้าง
อืม อืม
นะครับ เสร็จเรียบร้อยเรามาดู throughput นะครับการเชื่อมต่อเป็นยังไง
ครับ
นะครับรวมไปถึงดูเรื่องแอปพลิเคชันที่เขาใช้นะครับว่า user คนนี้เนี่ยเขาใช้แอปอะไรอยู่บ้าง
จริงๆผมชอบไอ้ตัวที่มอนิเตอร์ตรงนี้นะ เพราะว่าผมได้ลองใช้นะเจ้าตัว
ครับ
Access Point ของ Aruba แล้วก็ใช้ตัว
อืม
Central เนี่ย ผมก็เอาอย่างอุปกรณ์อย่างโทรศัพท์มือถือผมเนี่ยฮะ ผมค่อนข้างแปลกใจนะว่าเขารู้จักแม้กระทั่งชื่อของตัวรุ่นของเขาเลย
ใช่ครับ
แล้วก็รู้เลยว่าตัวเนี้ยเข้าไป access อะไรบ้าง อย่างเช่นเข้าไปใช้ตัวโซเชียลมีเดีย YouTube บ้าง Facebook บ้างอะไรพวกเนี้ย
Office สามร้อยหกสิบห้า
ใช่
Skype
ทั้งหมดเลยว่าใช้อะไร
นะครับใช้ Outlook ใช้อะไรพวกนี้รู้ได้เลย
ครับผม
หรือแม้แต่ใช้พวกที่เป็นพวก Cloud Drive พวกนี้ดูได้นะครับ
อ่ะ อือหือ
พร้อมกันมันยังดูได้ด้วยว่าไอแอปพลิเคชันพวกนี้เนี่ยแต่ละแอปผมใช้ไป
ครับ
bandwidth เท่าไหร่
อ่า
อันนี้ทั้งหมดก็ทำผ่านแพลตฟอร์มตัวเดียวก็คือตัว Central ได้เลย
ครับผม ก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างง่ายนะฮะ แล้วก็บริหารจัดการที่แบบครบวงจร
ครับ
ไม่ว่าคุณจะ manage ในเรื่องของตัวที่เป็นอุปกรณ์นะฮะ ไม่ว่าจะเป็น access point switch ตัว gateway รวมไปถึงเรื่องของการ config ในแง่ของที่เป็นพวก user authentication
อืม
นะครับ เราสามารถที่จะดิวดาวลงไปว่า user คนนี้มีสิทธิ์ที่จะเข้าถึงทรัพยากรของระบบมากน้อยขนาดไหน
ใช่ครับ
แล้วก็สามารถที่จะระบุว่าคนนี้เป็น guest หรือว่าคนนี้เป็น employee ภายใน
แล้วก็ role ของ
นะครับ
employee คนนี้คือใคร ทำหน้าที่ฟังก์ชันอะไรนะครับ
นี่คือสิ่งที่ความง่าย ถ้าเกิดเป็นสมัยก่อนระบบ management แบบเดิมๆเนี่ยผมว่า
โอ้แยกเครื่องเป็นเครื่องเครื่องยุ่งมากนะครับ
ลำบากเลยแหละ
แล้วก็ต้องมานั่งคิดด้วยนะครับว่า
ครับผม
อุปกรณ์แต่ละชิ้นเนี่ยเราจะมีระบบในการ backup ยังไงบ้าง
ครับ
สำหรับบนตัว Cloud Central ของตัว Aruba เนี่ยเรา provide เอส แอล เอ level
ฮะ
นะครับในระดับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเราไม่ต้องไปกลัวแล้วว่าตัวระบบเว็บของเราเนี่ยมันจะ down
ครับ
นะครับ
โอเคครับ ก็ต้องขอบคุณพี่เล็กนะครับผม
ครับ
ที่ให้ข้อมูลดีๆนะครับ ถ้าเกิดท่านใดสนใจเกี่ยวกับเรื่องของตัว Aruba Central นะครับ สามารถติดต่อมาได้ที่ เอช พี อี Aruba นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นตัวแบนเนอร์ตรงนี้ไว้ให้นะครับ เอาละครับ วันนี้เนี่ยได้ข้อมูลครบถ้วน ลากันไปก่อนนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ